สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Baibua ค่ะ เย้ ในวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้ว ซึ่งใน EP นี้เป็น EP ที่แบบว่าสำคัญมากๆ ใครไม่เข้าดูถือว่าพลาดบอกเลย เพราะวันนี้ Teacher จะพาทุกคนนะคะ มาสรุปค่ะ ทบทวนก่อนที่จะสอบนะคะ ในเนื้อหา Unit 1 ค่ะ Back to School นะคะ และ ไม่เพียงแต่ทบทวน Unit 1 เท่านั้นนะคะ Teacher จะพาทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปทบทวนบทสนทนานะคะ ในบท Starter อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่บทสนทนาลูกที่อยู่ในส่วนของบท Starter นะคะ Teacher ยกตัวอย่างนะคะ การถามตอบสนทนามาทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน มาดูแบบแรกด้วยกันนะคะ แบบแรกเป็นการสนทนาเกี่ยวกับการถามชื่อค่ะ การถามชื่อ ถ้าสมมุติเราจะถามชื่อใครสักคนเนี่ย เราจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า What's your name? What's your name? พอเวลาเราตอบก็ต้องตอบว่าอะไรลูก My name is Baibua My name is Lisa. My name is Rose อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ teacher ไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราใช้กันแบบบ่อยมากๆเลย ไม่มีใครที่จำไม่ได้นะคะ What's your name เป็นการถามชื่อนะคะ What's your name? คราวนี้ teacher ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะลูกนะ ในส่วนตรงนี้ลูก เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ้ย teacher ทำไมมันมีสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย มันย่อมาจากอะไรอะมันย่อมาจากอะไรลูก มันย่อมาจากคำว่า is นะคะ What is your name นะคะ แต่พอเวลาเราใช้สนทนาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบทำให้มันกระชับนะคะ ไม่เยินเยอะไม่ยืดยานเนาะเขาก็เลยพูดรวมกันไปเลยเป็น What's your name? My name is Baibua เป็นต้น โอเค ต่อมาจากเรามาดูบทสนทนาต่อไปนะคะ ประเภทต่อไปเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบ การถามสารทุกข์สุขดิบอุ้ย teacher ใช้คำโบราณมากเลย มันคืออะไรอ่ะ มันคือการถามว่าเราสบายดีไหม หรือถามว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้ว่า How are you? How are you? แปลว่าคุณสบายดีไหม หรือแปลว่าถามว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ พอเวลาเราเจอประโยคคำถามนี้ก็จะตอบอะไรเอ่ย ตอบว่า I'm fine ใช่ไหมคะ ฉันสบายดี I'm fine ฉันสบายดี ถ้าคุณสบายดี หนูก็ตอบว่า I'm fine นะคะ คราวนี้ teacher จะบอกให้ว่า How are you เป็นการถามใช่ไหมคะว่าคุณเป็นอย่างไร คุณสบายดีไหม ตอนตอบอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถตอบได้มากกว่า I'm fine ด้วยนะ แต่ว่า teacher ขออนุญาตยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งอันนะคะ เป็นการตอบว่าฉันสบายดีเนาะ จริงๆมันสามารถตอบได้หลากหลายคำตอบมากเลย ถ้าสมมติวันนี้หนูรู้สึกไม่สบายดีอ่ะ หนูก็บอกว่า I'm not well, I'm not very good อะไรหนูก็บรรยายไปนะคะ อันนี้เป็นประโยคบทสนทนาที่ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะลูกนะ คราวนี้นะคะมาดูประเภทสุดท้ายค่ะ บทสนทนาอันที่ 3 คือ การถามอายุนะคะ การถามอายุลูกเขาจะใช้ประโยคคำถามว่า How old are you? How old are you? พอเวลาเราตอบนะคะ เราก็จะตอบว่าอะไรเอ่ย I am 7 years old. I am 10 years old. I am 2 years old เป็นต้นนะคะ เราอายุเท่าไหร่ลูกเราก็แค่ใส่ตัวเลขนะคะ ใส่จำนวนลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า years old นะคะ โอเค ขอสรุปง่ายๆเลยนะคะ บทสนทนาที่อยู่ในบท starter ของเรามีอยู่ 3 แบบคือ การถามชื่อ What's your name? การถามสารทุกข์สุขดิบ ถามว่าคุณเป็นอย่างไร คุณสบายดีไหม ใช้ประโยคคำถามว่า How are you? และการถามอายุจะใช้ประโยคว่า How old are you? โอเค ต่อมาจ้ะเรามาเข้าสู่เนื้อหานะคะใน Back to School ของเรานะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิด Blue Book นะคะไปหน้าที่ 4 ค่ะ page 4 page 4 เดี๋ยว teacher จะพาทุกคนนะคะ ทบทวนใน Unit 1 นะคะ Back to School กันค่ะ ซึ่งเด็กๆจ๋าลองดูที่หน้า 4 สิลูก โอ้โอ มีรูปภาพพี่ๆตัวการ์ตูนเยอะเลยใช่ไหมลูก เขากำลังนั่งอยู่ที่โรงเรียนกันเลย เขากำลังโอ้มีสิ่งของอยู่บนโต๊ะเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งสิ่งของเนี่ยเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับอะไรลูก อุปกรณ์การเรียนใช่ไหมลูกเขาอยู่กันที่โรงเรียน ก็จะต้องมีอุปกรณ์การเรียน หรือ School Supply นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยว teacher จะพาทุกคนนะคะ มาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนกัน ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย เริ่มต้นจากที่คำแรกนะคะคำว่ายางลบค่ะ ยางลบภาษาอังกฤษคือ eraser eraser ต่อมาค่ะคำว่าตู้ค่ะ ตู้เอาไว้เก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บหนังสือเก็บได้หลาย ๆ อย่างนะคะ เขาจะใช้คำว่า cupboard cupboard ต่อมาค่ะคำว่ากล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอหรือกระเป๋าดินสอของเรา ก็คือคำว่า pencil case pencil case ต่อมาค่ะคำว่าสีเทียน ลูกสีเทียน ภาษาอังกฤษคือ crayon crayon ต่อมานะคะคำว่ากรรไกรค่ะกรรไกร ภาษาอังกฤษคือ scissors scissors นะคะ แปลว่ากรรไกร และสุดท้ายค่ะ กระเป๋าสะพายลูกกระเป๋าสะพาย กระเป๋าเป้ที่เราเอาไปโรงเรียนกัน ภาษาอังกฤษอ่านว่า school bag school bag นะคะ school bag แปลว่ากระเป๋าสะพายนั่นเอง คราวนี้จ้ะทุกคนจ๋า หลังจากที่เราได้รู้จักอุปกรณ์การเรียนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนไปแล้วเนี่ย teacher จะขอพาทุกคนนะคะ เข้าสู่การบอกลูกการบอกจำนวนนะคะ โดยใช้ a กับ an นำหน้าคำศัพท์สิ่งของนั้นนะคะ ซึ่ง teacher จะพาทุกคนไปทบทวน a กับ an ที่เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม a กับ an teacher บอกไว้แล้ว มันมีความหมายว่า 1 ซึ่งถ้าหนูไปเห็น a กับ an นำหน้าคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน หรือสิ่งของอันไหน แสดงว่ามันกำลังจะบอกเราว่ามันมี 1 ชิ้น 1 อันนั่นเองอ่ะเรามาดูการใช้นะคะ a กับ an เราจะใช้นำหน้าคำนามที่แตกต่างกันนะคะ a เราจะใช้ในกรณีที่เป็นคำนามทั่วๆไปนะคะ จะนำหน้าคำนามทั่วๆไป แต่ถ้า an ลูก an เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u นั่นเอง คราวนี้อาจจะดูงงๆ อุ้ย teacher ลืมไปแล้ว เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อันแรกลูกถ้าเราจะบอกว่ายางลบหนึ่งก้อน ยางลบหนึ่งก้อน เราจะต้องใช้ a หรือ an eraser จ้าต้องใช้ an eraser ต่อมาตู้หนึ่งตู้ ตู้หนึ่งตู้ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ a cupboard a cupboard ต่อมาบ้างค่ะ เป็นอะไรลูก กระเป๋าดินสอกล่องดินสอของเรานะคะ ถ้าเราจะบอกว่ากล่องดินสอหนึ่งกล่องนะคะ จะต้องบอกว่าอะไรลูก a pencil case a pencil case และสีเทียนหนึ่งแท่ง เราจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ a crayon a crayon โอเค ต่อมามาอยู่ที่กรรไกรกันบ้าง กรรไกรค่ะกรรไกร เราจะไม่ใช้ a scissors นะคะ no no นะ เราจะไม่ใช้ a scissors นะคะ เพราะคำว่ากรรไกรลูกเห็นไหมสังเกตไหมมันเติม s เข้าไป ในภาษาอังกฤษน่ะกรรไกรอ่ะเขาถือว่าเป็นคำนามพหูพจน์นะคะคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะบอกมันว่ามีกรรไกรหนึ่งด้าม มีกรรไกรหนึ่งอันเนี่ย เราจะต้องใช้คำว่า a pair of scissors a pair of scissors นะคะ ต่อมามาดูที่กระเป๋าบ้างลูก ถ้าเราจะบอกว่ากระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าหนึ่งใบ เราจะต้องใส่ a กับ an ลงไป เราจะต้องใส่ว่าอะไรเอ่ย จะต้องใส่ว่า a school bag a school bag โอเคไหมคะ โอเค ต่อไปมาเพิ่มคำศัพท์กันบ้างสิ ถ้าเป็นหนังสือหนึ่งเล่มล่ะ เราก็จะต้องบอกว่า a book a book ถ้าเป็นปากกาหนึ่งด้าม คืออะไรเอ่ย a pen a pen โอเค คราวนี้เห็นไหมที่ teacher สอนไปเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ a กับ an ใช่ไหมลูก เป็นการบอกจำนวนใช่ไหม ถ้าหนูเห็น a กับ an เนี่ยนำหน้าคำนามที่เป็นสิ่งของเมื่อไหร่ แสดงว่ามันกำลังบอกเราใช่ไหมคะ ว่ามันมีหนึ่งแท่งหนึ่งอันหนึ่งชิ้นเพราะว่า a กับ an แปลว่าหนึ่งนั่นเอง คราวนี้ teacher คะ ถ้าสิ่งของมีมากกว่าหนึ่งชิ้น เราจะต้องทำอย่างไรดี เราจะไม่ใช้ a กับ an แล้วนะ เราจะต้องใส่จำนวนลงไปลูก แล้วก็เติม s ที่คำศัพท์สิ่งของคำนั้น อย่างเช่น ปากกาสองด้าม ปากกาสองด้าม เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า two pens two pens เห็นไหมใส่จำนวนแล้วก็เติมคำศัพท์พร้อมกับเติม s ให้กับมันด้วย โอเค มาดูตัวอย่างต่อไปบ้างสิจ๊ะ สีเทียนสามแท่ง เราจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ต้องบอกว่า three crayons three crayons เห็นไหมคะ เราเติมจำนวนลงไป ใส่จำนวนลงไป แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่เติม s เพราะว่ามันมีมากกว่า 1 ชิ้น ต่อมาจ้า ยางลบ 5 ก้อน เราจะต้องบอกว่าไงคะ five erasers five erasers นั่นเอง คราวนี้จ้ะเด็กๆจ๋า เรามาดูบทสนทนากัน หลังจากที่เราได้เรียนใช่ไหมคะ การบอกจำนวนของสิ่งของไปแล้ว ถ้าสิ่งของมีหนึ่งอันใช้ a กับ an ใช่ไหมคะ หรือถ้าสิ่งของมีมากกว่าหนึ่งอัน เราก็จะบอกจำนวนแล้วก็เติม s หรือ es ท้ายคำศัพท์สิ่งของสิ่งนั้นใช่ไหมคะ คราวนี้ลูกพอเรารู้จักแล้วรู้จักคำศัพท์ทั้งหมดแล้วเนี่ย เรามาดูประโยคบทสนทนาที่อยู่ในหน้าที่ 7 กันนะคะ ใน Blue Book กันนะคะ มาดูซิว่าประโยคการถามตอบในวันนี้เกี่ยวกับอะไร มาดูไปพร้อมกันเลย จากที่สังเกตนะคะในหน้าที่ 7 ลูก จะมีพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายกำลังคุยกันอยู่ คุยกันอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ผู้หญิงเขาถามเป็นประโยคว่า What have you got in your school bag? What have you got in your school bag? คุณมีอะไรในกระเป๋า คุณมีอะไรในกระเป๋าอะเธอ เธอมีอะไรในกระเป๋าอะพี่ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยตอบว่าอะไรเอ่ย I have got a pen and a book. ฉันมีปากกาหนึ่งแท่งหนึ่งด้าม และอะไรเอ่ย หนังสือหนึ่งเล่ม โอเค เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่า ในประโยคบทสนทนานี้เป็นการถามตอบเกี่ยวกับการถามว่าคุณมีอะไรในกระเป๋าใช่ไหมลูก เราใช้ประโยคว่า What have you got in your school bag? คุณมีอะไรในกระเป๋า พอเวลาเราตอบเราก็จะต้องตอบว่าอะไรคะ I have got แล้วก็ตามด้วยสิ่งของนั่นเอง แต่ว่าทุกคนจ๋าหนูเห็นประโยคคำถามไหมมันยาวยาว มันยาวมากเลย teacher เลยขออนุญาตตัดทอนนะคะ ให้มันสั้นลงลูก แต่ยังคงความหมายเดิมนะคะ โดย teacher จะขอตัดให้เหลือแค่คำว่า What have you got? What have you got? มาดูพร้อมกันเลยค่ะ What have you got แปลว่าคุณมีอะไรอ่ะ คุณมีอะไร เราไม่ต้องอาจจะไม่ต้องขยายความไปถึงว่าในกระเป๋าก็ได้นะคะ What have you got? คุณมีอะไรอ่ะ พอเวลาเราตอบเราก็ตอบว่าอะไรลูก I have got แล้วตามด้วยสิ่งของนะคะว่าฉัน I have got แปลว่าฉันมีลูก I have got ฉันมีจุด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 มีอะไรก็บรรยายไปนะคะ teacher จะขอเตือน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 ทุกคนจ๋าในการตอบนะคะ ทุกคนอาจจะสับสนตรงนี้นะคะ teacher ทำไมตรงนี้มันอ่านว่า I have got อ่ะ นี่ไง มันเป็นตัวย่อลูก มันย่อมาจากคำว่า I have นะคะ I have got อย่างนี้นะคะ นี่คำว่า have คำนี้มันย่อมาเป็นอย่างนี้ลูก นี่ มันย่อมานะคะ I have got โอเค ต่อมาเรามาดูที่ตัวอย่างกัน การถามตอบนะคะ มาดูตัวอย่างกัน เขาถามว่าอะไรลูก What have you got? คุณมีอะไรอ่ะ คุณมีอะไร What have you got? คุณมีอะไรเหรอ คุณมีอะไร เอาดูรูปภาพซิมีอะไรเอ่ย มียางลบหนึ่งก้อน กับอะไรลูกสีเทียนหนึ่งแท่งใช่ไหมลูก พอเวลาเราตอบต้องตอบว่าอะไรลูก I have got an eraser ใช่ไหมนี่ an eraser แล้วก็ and a crayon มียางลบหนึ่งก้อนและสีเทียนหนึ่งแท่ง ต่อมามาดูตัวอย่างต่อไปบ้างลูก What have you got? คุณมีอะไรอ่ะ What have you got? What have you got? ดูซิมีอะไรบ้างลูก มีหนังสือสองอะไรลูกสองเล่ม แล้วก็มีสีเทียนอีกหนึ่งแท่งหนึ่งด้ามนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราตอบต้องตอบว่าอะไรลูก I have got ฉันมี I have got ฉันมี two books and a crayon ฉันมีหนังสือนะคะ อันนี้ teacher เชื่อไม่ได้แก้นะลูกนะ ฉันมีหนังสือสองเล่ม และสีเทียนหนึ่งแท่งนั่นเอง โอเค ต่อมานะคะ next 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 ข้อต่อไป What have you got? What have you got? คุณมีอะไร คุณมีอะไรหรอ คุณมีอะไร ดูรูปภาพสิลูก คุณมีอะไรจ๊ะ มีหนังสือหนึ่งเล่ม มีปากกาหนึ่งด้าม เพราะฉะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ I have got ฉันมีหนังสือหนึ่งเล่ม และปากกาหนึ่งด้าม I have got a book and a pen เป็นต้น โอเค ต่อมาจะต่อมา เราก็ได้รู้จักนะคะ การถามตอบเกี่ยวกับการถามว่าฉันมี คุณมีอะไร ฉันมี จุดๆๆนะคะ ซึ่งประโยคที่เราได้เรียนในวันนี้ก็คือ I have got นะคะ I have got กับ what have you got นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ต่อมาลูกต่อมา เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคคำถามอันต่อไปนะคะ ประโยคคำถามอันต่อไปลูก เป็นประโยคคำถามที่เอาไว้ใช้ถามเกี่ยวกับจำนวนสิ่งของลูกว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่เท่าไหร่ โดยที่ประโยคคำถามนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า how many how many ถ้าหนูเห็นประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย how many แสดงว่ามันกำลังถามอะไรนะ ถามจำนวนของสิ่งของสิ่งนั้นอยู่ว่ามันมีกี่อัน วิธีการสร้างประโยคนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่า how many บวกด้วยสิ่งของนะคะคำศัพท์สิ่งของที่เติม s หรือ es แล้วก็ตามด้วยคำว่า are there อย่างเช่นถ้าเราจะถามว่ามีดินสออยู่กี่แท่ง มีดินสออยู่กี่แท่ง teacher ก็จะต้องแต่งประโยคว่าอะไรคะ How many pencils are there? มีปากกาอยู่กี่แท่ง How many pens are there? มีหนังสืออยู่กี่เล่ม How many books are there? เป็นต้นนะคะ คราวนี้ลูก ถ้าหนูไปเจอประโยคคำถามที่ถามจำนวนนะคะ มันสามารถตอบได้2อย่างลูก มันสามารถตอบได้ด้วยประโยค there is นะคะ หรือ there are ซึ่ง there is กับ there are เราเรียนไปแล้วใช่ไหมลูก there is เอาไว้ใช้บอกว่ามีกับสิ่งของที่มี1ชิ้นนะคะ ส่วน there are แปลว่ามี เอาไว้บอกว่ามีกับสิ่งของที่มีหลายชิ้นนั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างในข้อแรกของเราลูก ตัวอย่างในข้อแรกของเรา How many books are there? How many books are there? มีหนังสืออยู่กี่เล่ม มีหนังสืออยู่กี่เล่ม เขาก็เลยตอบว่าอะไรจ๊ะลูกนะ เขาเลยตอบว่า there is one book. There is one book หรือเราจะบอกว่า there is a book ก็ได้นะคะ คราวนี้สิ่งที่teacher อยากให้สังเกตลูก นี่ ถ้าหนูไปเจอประโยคคำถามที่ถามว่า how many แสดงว่ามันกำลังถามเกี่ยวกับอะไรคะจำนวนแน่นอนนะคะจำนวน โอเค มาดูประโยคต่อไปจ้ะ ถามว่า how many อีกแล้ว how many pens how many pens how many pens มีปากกาอยู่กี่ด้ามใช่ไหม เจอ how many ยิ้มออกเลย แสดงว่าถามเกี่ยวกับอะไรแน่นอน ถามจำนวนแน่นอนว่ามีปากกาอยู่กี่ด้าม เขาก็เลยตอบว่าอะไรคะลูก There is one pen มีปากกาหนึ่งด้ามนะคะ มีปากกาหนึ่งด้ามนะคะ โอเค ต่อไปจ้า next คราวนี้ ว้าว เป็นคิวของพี่กระเป๋า มีกระเป๋ากี่ใบเนี่ย รูปภาพ มีสี่ใบด้วยกัน เพราะฉะนั้นมาดูประโยคการถามตอบกันค่ะ How many bags are there? How many bags are there? เห็น how many รู้เลยไหม เป็นการถามอะไรลูก ถามจำนวนใช่ไหมว่ามันมีกี่อัน กี่ใบ กี่ชิ้น How many bags are there? มีกระเป๋าอยู่กี่ใบ ดูรูปภาพแล้วตอบคำถามสิ There are four bags. มีกระเป๋าสี่ใบเห็นไหมเราต้องเปลี่ยนมาใช้ there are และ เพราะเรากำลังบอกว่ามีกับสิ่งของที่มีมากกว่า 1 ชิ้นนะคะ โอเค ต่อมามาดูต่อไปจ้ะ ถึงคิวของ pencil case แล้ว pencil case เราจะมาถามกันนะคะ How many pencil case are there? มีกล่องดินสอกี่อัน เห็น how many ในประโยค แปลออกเลยไหมแสดงว่าเขากำลังถามเกี่ยวกับอะไรจ๊ะจำนวนจำนวนจำนวนใช่ไหมว่ามีกล่องดินสออยู่กี่อัน อ่ะ ลองนับสิ one two three four five six. There are six pencil case นั่นเอง ต่อมาจ้ะ คราวนี้เรามาดูรูปในหนังสือที่เขากำหนดให้มาบ้าง เออ คราวนี้ number one ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า How many pens are there? How many pens are there? เจอประโยคคำถามอย่างนี้ยิ้มออกเลย How many how many ไว้ถามอะไรลูก ถามจำนวนนะคะ พอเวลาเราตอบลูก เราก็จะต้องนับจำนวนดูซิว่ามันมีกี่อัน How many pens? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบต้องตอบเป็นประโยคว่าอะไรคะ There are 10 pens. There are 10 pens. มีปากกาทั้งหมด 10 ด้ามนั่นเอง ต่อมาค่ะข้อที่ 2 นะคะ How many pencils are there? How many pencils are there? เจอ how many ยิ้มออกอีกแล้ว แสดงว่าเขาถามอะไรลูก ถามจำนวนใช่ไหมคะว่ามันมีกี่อัน มีดินสออยู่กี่แท่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 ด้าม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตอบนะคะ ต้องตอบด้วยประโยคว่า There are 12 pencils.
There are 12 pencil, sorry. Okay, there are 12 pencil. ต่อมานะคะ มาดูข้อที่ 3 นะคะ เขาถามว่าอะไรลูก How many erasers are there? How many erasers are there? เจอ how many ยิ้มออกเลยแสดงว่าเขาถามอะไรคะจำนวนลูก How many erasers มียางลบกี่อัน มียางลบกี่อัน มานับดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าวอ้าว 10 11 12 13 14 15 16 17 มีทั้งหมด 17 อันใช่ไหมลูก 17 อัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบด้วยประโยคว่าอะไรคะ There are 17 erasers. There are 17 erasers นะคะ โอเค ต่อมามาดูสิ่งของต่อไปจ้ะ How many scissors are there? How many? How many อีกแล้ว แสดงว่าเขาถามจำนวนใช่ไหมลูก How many scissors are there? มีกรรไกรอยู่กี่อัน มานับกันสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มีอยู่ 13 อันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่ามีกรรไกร 13 อัน จะต้องบอกว่า There are 13 pairs of scissors. มีกรรไกรอยู่ทั้งหมด 13 อัน นั่นเอง ต่อมาจ้า ข้อที่ 5 number 5 How many chairs are there? How many chairs are there? มีเก้าอี้อยู่กี่ตัว มีกี่ตัวเนี่ย One มีเก้าอี้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ There is one chair. There is one chair. เห็นไหมข้อนี้มันมีสิ่งของแค่ชิ้นเดียว พอเวลาเราจะบอกว่ามี เราจึงใช้ there is ใช่ไหมลูก there is และมาที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะ How many books are there? How many books are there? เจอ how many ยิ้มออกเลย แสดงว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรลูกจำนวนจำนวนจำนวนใช่ไหมคะ มีหนังสืออยู่กี่เล่ม มีหนังสืออยู่กี่เล่ม มานับสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีทั้งหมด 11 เล่มใช่ไหมคะ เราจะต้องบอกว่ามีหนังสือ 11 เล่ม เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าอะไรคะ There are 11 books. There are 11 books.
โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทบทวนใน Unit 1 Back to School นะคะ Teacher พาทุกคนทบทวนเกี่ยวกับบทสนทนาใช่ไหมคะ ซึ่งมีทั้งหมดการถามทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน การถามชื่อ What's your name? การถามสารทุกข์สุขดิบว่าสบายดีไหม How are you? การถามอายุก็คือ How old are you? ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เรียนทบทวนนะคะใน Unit 1 ที่เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะ ซึ่งมีมากมายหลายคำเลยใช่ไหม แล้วเราก็พากันมาสนทนาใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการถามว่าคุณมีอะไร What have you got? I have got a pen. I have got a book เป็นต้น และในส่วนสุดท้ายนะคะ Teacher ก็ได้สอนเกี่ยวกับประโยคการถามตอบเกี่ยวกับการถามจำนวนใช่ไหมลูก การถามจำนวนเราจะใช้คำว่า how many how many ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย how many ก็ยิ้มออกเลยว่าเขากำลังถามเกี่ยวกับจำนวนนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนคะ that's all for today ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สิ้นสุดสำหรับการทบทวนในบทที่ 1 แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะไปเปิดหนังสือนะคะ เพื่อทบทวนคำศัพท์ สะกดคำศัพท์และดูให้แม่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสอบกันเมื่อถึงคาบในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher Baibua ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย